อย่าเอามาเด้อเฮ้ยคนคิงลูกคุณน่ะเออบ่อยากเว้าญาติกัน
หมูป่าเป็นหยัง
เอ้ามันหากินซากศพคนน่ะมันออกอยู่เขมรน่ะ
โอ้
เอ้ยเว้าแล้วคนคิงลูกสิสันเขาบ่ลงคนคือ
<laughs>
อย่าสิอยากเด้ออึ่งตอนนี้ไผก็อย่าอยากเด้อ
อืม อึ่งก็ไปกินศพเหรอ
ก็เราเว้ามื้อเช้าเนาะ
แม่งเอามาขายให้พวก ทางพี่ไทย
ขายอึ่งนะ
เออ
โอ้เพิ่นก็สิกินหยังกะดอกกะเดี้ยแท้ ยังบ่ทันได้อืดดอก เขาเอามาก่อน
โอ้กะ ระเบิดเอือดกระเตียดใส่เตาเปี้ยนั่นไง เขาเก็บเอาไปอาเจนท่าเออเก็บใส่ซอกปุ๋ย
<laughs> เขาก็เก็บใส่สอบปุ๋ยติ
เก็บศพ
อาคละก็ ลากผูกเชือกแล้วก็ลาก
เออ
เขาบ่ได้คอยเก็บใส่ถุงยางคือเฮา